สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำเทคนิคนะครับ การแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการวัดมุมไม้หามุมไม้นะครับ บางทีเราเนี่ยตัดไม้แผ่นมาอย่างเช่นไม้อัดแผ่นนี้นะครับ ผมเราอาจจะตัดมาแล้วไม่แน่ใจว่าตัวมุมไม้ที่เราตัดเนี่ยมันได้ฉากพอดีหรือเปล่านะครับ เราต้องการจะให้มันได้ฉากเนี่ยกันทุกมุมนะครับผมซึ่งการตัดด้วยเลื่อยวงเดือนหรือตัดด้วยเลื่อยมืออะไรเนี่ยบางทีอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับ แล้วทีนี้ ฉากของเราเนี่ยไม่มีนะครับ อาจจะลืมเอามาหรือว่า หาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราต้องการจะทำการ วัดหน้างานนะครับเราจะทำยังไงนะครับผมที่เราอาจจะไม่มีโอกาสที่จะไปซื้อฉากมาวัดนะครับ ผมเราจะวัดดูนะว่ามันได้ตรงหรือเปล่าถ้าไม่ตรงก็จะได้ทำการตัดใหม่นะครับ ถ้าตรงก็ ทำงานต่อไปนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำเทคนิคง่ายๆนะครับ ผมใกล้ๆตัวเรานะครับ เดี๋ยว เราไปหาอุปกรณ์กันนะครับ ผม เดี๋ยวเราลองหาอุปกรณ์ ครับนี่ได้ ไม้มาแผ่นหนึ่ง นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเอาแผ่นกระเบื้องนะครับ ได้สองชิ้น อุปกรณ์ที่หามา สองชิ้นนี้นะครับ ผมสามารถ วัดแทนฉากได้ตัวมุมกระเบื้องที่เขา ทำมาเนี่ยนะครับ มันจะได้มุมฉากพอดีอยู่แล้วนะครับเก้าสิบองศา กับ มุมไม้อัดนะครับ ผม นี่ ที่เป็นไม้อัดเคลือบฟิล์มดำนะครับ ด้านสีแดงนี่คือด้านริมสุดนะครับ ผม นี่มันจะได้ฉากอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ เราก็เอาตัวมุมเนี่ยมาวัดเทียบเคียงกับ ตัวของ มุมไม้ ที่เราต้องการจะหาเลยนะครับ ผมเดี๋ยวเรามาวัดดู นะครับเราก็เอาไม้ มาเลยนะครับ ผม แล้วก็ด้านนี้เราวางให้ แนบกับขอบของไม้ที่เราจะวัดนะครับนี่เราก็เลื่อนมา ให้ขอบด้านนี้มันได้แนวนะครับ นี่ ด้านนี้ได้ตรงนะครับ ผม นี่เรามาดูแนวตรงนี้นะครับ ผมนี่ ได้ขอบแนวตรง แล้วก็ด้านนี้ก็ โอเคนะครับ ผม ด้านนี้เดี๋ยวลองเอากระเบื้องวัดดูบ้างนะครับนี่ เราก็วางแนบไปเลย ด้านนี้ให้ชิดขอบนะครับนี่ชิดขอบตรงนี้ แล้วก็ เลื่อนดูนะครับ แล้วก็ลองรูปดูว่ามันเรียบกันหรือเปล่านะครับ นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ ได้ฉากเลยตัวนี้ ถือว่าผ่านนะครับ วัดแนวนี้ด้วยก็ได้ ก็โอเคครับผมใช้ได้ ถ้าเกิดว่าแนวไม่ตรงนะครับ แนวมันเฉียงเนี่ยนะครับอ่า เฉียงจากตัวกระเบื้องเนี่ยก็ถือว่าขอบไม้ที่ ตัดมาเนี่ยไม่ตรง ก็เป็นอุปกรณ์ง่ายๆนะครับผม อ่ากระเบื้องมุมกระเบื้องของเราแล้วก็ มุมของ ไม้อัดนะครับ นี่ก็จะได้ฉากพอดีเลย แล้วก็สามารถมาทำการ เอามาเช็ค มุมฉากนะครับ เราไม่มีตัวฉาก อาจจะลืมหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ ผมก็เอามาใช้แทนฉากได้นะครับ นี่ก็เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแก้ไขปัญหาหน้างานนะครับ ก็ลองนำเทคนิคแบบง่ายๆอย่างนี้ก็ไปใช้งานได้นะครับ หาของใกล้ๆตัวมาเช็คกันดูนะครับ เราอาจจะไม่ต้องไปซื้อฉากใหม่นะครับ ก็ใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ใกล้ๆตัวก็หาดูนะครับ จะเป็นกระเบื้องเป็น มุมไม้หรือว่าจะเป็น มุมของไม้ฝาเชอร่า มุมของกระเบื้องแผ่นเรียบ มุมของ ยิปซัมบอร์ด มุมของ ตัวหนังสือนะครับ สมุดอะไรกันนี้ก็ได้นะครับผม ถ้าหาได้แบบไหนก็ลองนำมาเช็คดูก็ได้ตรงนะครับ เพราะว่าพวกนี้เขาตัดมาจากโรงงานเขาตั้ง เพจ ในการตัดมา ให้ได้เป๊ะอยู่แล้วนะครับผม เก้าสิบ องศา ก็ลองนำไป แก้ไขปัญหากันดูได้นะครับผมแนวก็มานำเสนอแนะนำเป็นแนวทางนะครับผมโอเคคลิปนี้ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ